สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับ วันนี้ทำการทดสอบโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Dell รุ่น หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนครับ Contrast Ratio สองพันหนึ่งร้อย ต่อ หนึ่ง นะครับ ในส่วนของความละเอียดก็ หนึ่งพันยี่สิบสี่ คูณ เจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า เอ็กซ์ จี เอ นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ Dell หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับแหม่ สุดยอดมากๆครับดูภาพครับ อื้อหือสุดยอดครับคุณผู้ชม ดูครับ ที่เห็นกระพริบนะครับคุณผู้ชมไม่ได้เกิดจากโปรเจคเตอร์นะครับ เกิดจากโทรศัพท์มือถือนะครับคุณผู้ชมครับ เนื่องจากว่า frame rate ไม่ตรงกันนะครับคุณผู้ชม โอ้โห <coughs> อ่าต้องถือออกมาห่างๆแบบนี้นะครับ <coughs> ขออภัยคุณผู้ชมครับ ดูภาพครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Dell หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ ผลงานของ Dell หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ ครับ ความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนครับ คุณผู้ชมดูนกก็แล้วกันครับ โอ้โห ต้องบอกว่าโคตรแจ่มโคตรสว่างนะครับคุณผู้ชมครับ สมกับ สามพันห้าร้อย ลูเมนจริงๆครับสำหรับ Dell หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ดูครับ โอ้โห แจ่มแล้วก็สว่างจริงๆครับคุณผู้ชมครับ Dell หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ สามพันห้าร้อย ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ อ้าวเดี๋ยวเรามาดูลำแสงนะครับคุณผู้ชมครับ มาดูลำแสงดูครับลำแสงนี้พุ่งเลยครับคุณผู้ชม Dell หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ ครับลำแสงนี้พุ่งยาวเลยครับสำหรับเจ้า Dell หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel ครับ เสนอขายในราคา แปดพันห้าร้อย บาทครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ก็รีบโทรติดต่อผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ คุณผู้ชมดูภาพครับ อื้อหือสุดยอดของจริงเลยครับ สนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติปวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ